มาเร็วๆยังจะมาลีลาอีกเร็วๆเลยเร็วๆ
พี่วาไม่อยาก มา
แล้วพี่วาอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่วาบนนู้นมีคนอยู่ด้วยอะค่ะใช่พี่วาไหมนั่นน่ะ
ไหน โอ้จริงด้วยนั่นพี่วาวนี่แล้ว พี่วาวทำอะไรอ่ะ เหมือน เต้นอยู่เหรอ
พี่วา หนูว่า ไม่น่าใช่เต้นมั้งคะ แต่เหมือนพี่วาว ลำเลยค่ะ
ฮะลำไหน เฮ้ย จริงด้วยอ่ะแต่ ทำไม มันแปลกๆแล้วพี่ว่า ถ้าลำพี่วาวมัน เหมือนกับ ผีนางรำ
อร่อยสุดๆไปเลยอ่ะโหดูสิอ่ะกินขนมแล้วก็เล่นลูกบิกไปด้วยอย่างเงี้ยฟินฟิน นี่อย่างนี้แล้วก็อร่อย เฮ้ย แปลกๆรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามเรามาเลยอ่ะ เฮ้ย ดึกๆแบบนี้บรรยากาศเงียบๆแบบนี้ อย่าบอกนะว่าจะเป็น ชัดเต็มๆสองตาเลยทำยังไงดีเนี่ยไม่รู้แหละหนีไปก่อนแล้วกัน ว่ามันจะตามเรามาไหมเนี่ย หายไปไหนแล้ว ผี
วีว่า
กว่าจะมาเทวะรู้ไหมแกหนูเห็นอะไรมา
เห็นอะไร
เมื่อกี้หนูเห็นผีนางรำ ผีนางรำได้
โอ๊ย พี่นะว่าผีนางรำมีจริงไหน ไร้สาระ
นี่พี่วาไม่เชื่อหนูเหรอคะ
ก็ไม่เชื่อนะสิพี่เคยเตือนกี่รอบแล้วฮะว่าอย่าออกมาเล่นข้างนอกคนเดียวแบบนี้เป็นไงล่ะครั้งเนี้ยเจอดีเลยเห็นไหม
พี่วาพูดแบบนี้ได้ไงอะคะก็รู้เนี่ยว่าหนูกลัวผีแค่ไหนอะ
กลัวผีใช่ไหมว่าไปกลับบ้านกับพี่ช่วยพี่วาดูแลพี่วาเดี๋ยวนี้ไปกลับมา
เอ้ยไม่เอาหนูไม่อยากไป
มาเร็ว
ไม่อยาก
ยังจะมาลีลาอีกเร็วๆเลยเร็วๆ
มา
โอ้ยแค่ไปตามพี่ว่ากลับบ้านทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ฮะโอ้ยว่าคนเดียวเลย
แล้วใครเรียกว่ามาตามหนูล่ะคะ
ยังจะมีหน้ามาพูดอีกนะรีบเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยไปดูแลพี่วาเลยป่านนี้ตื่นนอนแล้วมั้งแอบอู้ตั้งนานเนี่ยโทรอ่ะ เอ้านี่ไงพูดถึงมาพอดีเลยเอ้าพี่วาวลุกขึ้นมาได้แล้วดีขึ้นแล้วเหรอเป็นไงบ้างอ่ะ อ้าว เฮ้ยอะไรของเขาอ่ะ เมินเราเฉยเลยเนี่ยนะ
แล้วพี่ว่าคะแล้วนี่พี่ว่าจะออกไปไหนอะ
พี่จะรู้ไหมเล่าพี่ก็เพิ่งเห็นเนี่ยแล้ว
งั้น
หายป่วยแล้วเหรอน่ะเดินออกไปข้างนอกคนเดียวเนี่ยนะ
พี่ว่าไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะไปตามไปเถอะไป
โอ้ยไม่เพิ่งแบบไม่นะนั่งยังไม่นั่งเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ไปเถอะค่ะไม่ต้องพูดแล้วไปไปไป เอ้าพี่ว่าหายไปไหนแล้วอะคะเมื่อกี้หนูเห็นหนูเดินเข้าไปที่สำนักงานเลยนะคะ
เออก็จริงพี่ก็เห็นเหมือนกันแต่ข้างในมันยังปิดไฟมืดสนิทอยู่เลยไม่ใช่หรอปกติพี่วาวกลัวความมืดจะตาย
น่าสิคะแล้วดึกดื่นป่านนี้พี่วามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เอ้าถามพี่แล้วพี่จะรู้ไหมเราก็เดินไปด้วยกันเนี่ย
เอ๊ะก็จริงค่ะ
โอ้ยแล้วพี่วาวหายไปไหนแล้วเนี่ย แล้วพี่วาวอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่วาบนนู้นมีคนอยู่ด้วยอะค่ะใช่พี่วาไหมนั่นน่ะ
โอ้จริงด้วยนั่นพี่วาวนี่แล้ว พี่วาวทำอะไรอ่ะ เหมือน เต้นอยู่เหรอ
พี่วา แต่ว่า ไม่น่าใช่เต้นมั้งคะ แต่เหมือนพี่วาว ลำเลยค่ะ
ฮะลำไหน เฮ้ย จริงด้วยอ่ะแต่ ทำไม มันแปลกๆแล้วพี่ว่า ถ้าลำพี่วาวมัน เหมือนกับ ผีนางรำ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
พี่วาว
เฮ้ยไปแล้วพี่วาว พี่วาว
โอ๊ยพี่วาวทำยังไงกันดีอะคะทำไมพี่วาวถึงกลายเป็นแบบนี้อะ
พี่ว่าพี่วาวเป็นอย่างเงี้ยจะ เป็นเพราะว่าพี่วาวโดนผีนางรำเข้าสิงอะ
อ๋อจริงด้วยค่ะต้องเป็นเพราะว่าตอนนั้นผีนางรำตามหนูมาแน่ๆเลยแต่พี่ว่าไม่เชื่อหนูอะ
อ๋อ ช่างมันเถอะนะวีว่าตอนเนี้ยเราช่วยกันคิดหาวิธีช่วยพี่วาวก่อน โอ้ย พี่วาวจะหายไหมเนี่ย
พี่ว่า พี่ว่าพี่ว่าเป็นอะไรอะคะ พี่ว่าเป็นอะไรพี่ว่าคะ
เสียงเพลง
พี่ว่าพี่ว่าทำท่ากลัวค่ะพี่ว่ากลัวอะไรอะคะพี่ว่า
อ๋อพี่ว่าพี่นึกออกแล้วจะบอกนะว่าผีนางรำกลัวเสียงเพลงอะ
อ๋อจริงด้วยค่ะงั้นพี่ว่าไม่ร้องก็ไม่รู้นะคะ
อ๋อใช่เราต้องหัดทุกวิถีทางเพื่อช่วยพี่วาวเดี๋ยวพี่ลองเปิดเพลง
เปิดเลยค่ะเปิดเลยเปิดเลย พี่ว่า
พี่วาวพี่วาวพี่วาวเป็นยังไงบ้างพี่วาวพี่วาวตื่นสิพี่วาวพี่วาว พี่วาวพี่วาวตื่นแล้ว เป็นยังไงบ้าง
ทุกคน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่วาวตื่นแล้วพี่วาวโอเคใช่ไหม พี่ว่ามันได้ผลจริงๆด้วยพี่วาวหายแล้วพี่ว่า พี่ว่า
รุ่นน้องแบบหนูพอจะเป็นชุดสีชมพูพี่ได้ไหมแอบรักแอบมองพี่ในใจใจแอบต่อไปนานเท่าไรรุ่นน้องแบบหนูไม่เจ้าชู้บอกเลยไม่หลายใจไม่อยากเป็นแล้วพี่น้องกับพี่ชายอย่ามัวมองนานให้รักทำงานหน่อยได้ไหม